เมาส์ตัวนี้นะครับผมรีวิวเพราะผมชอบรูปทรงล้วนๆเลยนะครับซึ่งมันเป็นเมาส์ที่ไม่น่าจะมีใครสนใจเท่าไหร่นะแต่ไม่รู้สิผมชอบรูปทรงประมาณเนี้ยแล้วก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับขอเชิญพบกับรีวิว WRANGLER M20 ครับ สวัสดีครับ ppd Channel ครับวันนี้ครับผมมีเมาส์ตัวหนึ่งจากแบรนด์จีนนะครับแล้วก็มั่นใจว่าไม่มีใครสนใจเมาส์ตัวนี้แน่นอนครับแต่ที่ผมรีวิวอ่ะเพราะว่าผมอยากจะทดลองเมาส์รูปทรงใหม่ๆรูปทรงแปลกๆให้มากขึ้นกว่านี้นะครับก็ไปเจอตัวนี้มาแล้วรู้สึกว่ามันดูน่าสนใจดีมันจะออกแนวเป็นเมาส์ที่ด้านหน้าแคบๆด้านท้ายบานๆอ่ะผมกำลังตามหาเมาส์รูปทรงประมาณนี้อยู่นะครับแล้วก็ไปเจอตัวนี้มาซึ่งพูดตรงๆนะครับไม่มีข้อมูลเมาส์ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็การทำคลิปนี้ก็ค่อนข้างยากมากเพราะว่าข้อมูลมันหายากเอาง่ายๆอ่ะเพื่อนๆลองหาชื่อแบรนด์อ่ะ เนี่ยบนกล่องเนี่ยเขาไม่มีเขียนชื่อแบรนด์เลยนะครับตรงเนี้ยครับมันคือชื่อแบรนด์แต่ก็เป็นภาษาจีนที่อ่านไม่ออกนะครับแต่ก็ไปค้นข้อมูลจนได้มานะครับก็ชื่อแบรนด์ WRANGLER นะครับแล้วก็ชื่อรุ่นเมาส์ M20 นะครับคลิปนี้คงจะเล่าสั้นๆแล้วกันนะครับโอเคไปดูของในกล่องกันครับของในกล่องมีประมาณนี้ครับอย่างแรกเลยคือตัวเมาส์ครับนี่ M20 นะครับเพื่อๆลองดูรูปทรงคร่าวๆก่อนจะประมาณนี้นะครับด้านบนจะแคบๆด้านท้ายจะมีความบานออกนะครับซึ่งรูปทรงประมาณนี้ผมกำลังตามหาอยู่แล้วก็คิดว่าเรื่องรูปทรงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้การเล่นของเราดีขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่าประสิทธิภาพของเมาส์ตัวนี้ให้ฟังตัว receiver ครับจะเก็บอยู่ด้านใต้ตรงนี้นะครับก็เอานิ้วกดออกมาก็จะเด้งออกมานะครับนี่ เขาไม่ได้แถมตัว dongle ต่อขยายสัญญาณมานะครับแต่ก็ควรจะหาจากเมาส์อื่นๆมาเสียบนะครับเพื่อที่จะทำให้ประสิทธิภาพการรับสัญญาณดีขึ้นสายเคเบิลยางครับหัว A to C ครับ grip tape ยางนะครับไว้แปะด้านบนแล้วก็ด้านข้างตัวเมาส์นะครับ grip tape นี้ก็ค่อนข้างหนึบเลยนะครับ อันนี้ดีมากแล้วก็คู่มือการใช้งานครับซึ่งเป็นภาษาจีนล้วนๆครับไม่มีอังกฤษเลยครับสำหรับน้ำหนักครับอยู่ที่ประมาณ 71 กรัมก็ไม่ใช่เมาส์เบานะครับกลางๆแล้วกัน วัดสัดส่วนกันนิดนึงนะครับตัวเมาส์เนี่ยมีความยาวอยู่ที่ประมาณ119 มิลครับก็ถือว่าเป็นเมาส์ที่ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับกลางๆความกว้างสูงสุดนะครับอยู่ที่บริเวณท้ายตัวเมาส์อยู่ที่64 มิลครับแล้วก็ความสูงอยู่ที่ 38.5 มิลครับก็ดูจะเป็นเมาส์ที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับไซส์กลางๆครับคนที่มือขนาดกลางไปถึงขนาดเล็กก็น่าจะจับเมาส์ตัวนี้ได้อย่างที่ผมบอกครับเรื่องรูปทรงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับผมรู้สึกว่าเมาส์ตัวเนี้ยมันเป็นรูปทรงที่ด้านหน้าเขาจะแคบๆนะครับแล้วก็ด้านท้ายจะบานออกนะครับส่วนที่ผมชอบที่สุดของเมาส์ตัวเนี้ยคือบริเวณตรงเนี้ยครับมันจะมีความ curve มันจะมีความโค้งที่เวลาเราวางมือไปแล้วมันจะค่อนข้างที่จะเข้ากับมือเราได้ดีมากเนี่ยบริเวณตรงนิ้วโป้งของผมตรงเนี้ยมันจะเหมือนมีที่รองนิ้วโป้งอ่ะผมรู้สึกว่าจับแล้วค่อนข้างถนัดนะตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ผมตามหาเมาส์ประมาณนี้อยู่นะครับหารูปทรงประมาณนี้อยู่ซึ่งก็ ไม่ค่อยมีใครทำเท่าไหร่นะครับ ถ้าดูจากด้านข้างนะครับ ด้านหน้าก็จะมีความลาดๆหน่อยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายก็จะมีความ slope แต่ก็ไม่ได้ลาดเอียงลงไปเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีความนูนหน่อยๆ ซึ่งมันก็สอดรับกับอุ้งมือดี การจับนะครับเหมาะกับการจับแบบ palm grip แล้วก็ claw grip นะครับ ไม่มีปัญหาในการใช้งานครับ แล้วก็ส่วนสวิตช์คลิกนะครับ ก็จะมีความโค้งๆ แล้วก็ตรงๆหน่อยนะครับ ไม่ได้มีความเว้าสอดรับกับนิ้วเรา แต่ก็รู้สึกว่าไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าสวิตช์คลิกจะมีความแคบมากนะครับ อย่างที่บอกส่วนบนเนี่ยมันจะแคบใช่ไหมครับ จุดคลิกก็จะแคบไปด้วย ก็ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ บางครั้งก็นิ้วก็อาจจะตกขอบนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มีความเว้าอะไรเลย แล้วก็ดันแคบอีกนะครับ ก็ต้องปรับตัวกันนิดนึง เรื่องรูปทรงผมไปนึกถึงเมาส์ของ Corsair นะครับ M75 Air ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมกำลังตามหาอยู่นะครับ มันน่าใช้งานมากนะครับ แต่ก็มีราคาที่สูงเหมือนกัน ก็เลยไปเจอตัวนี้มานะครับ มีราคาที่ถูกกว่าเยอะเลย แล้วก็รูปทรงมันก็ น่าจะพูดว่ามันคล้ายๆกันก็พูดได้นะครับ เพียงแต่ว่า M75 Air จะมีความใหญ่กว่าพอสมควรเลย เรื่องของพื้นผิวนะครับ ผมรู้สึกว่าเมาส์ตัวเนี้ยมันมีพื้นผิวที่ดีกว่าเมาส์ตัวอื่นที่เราเคยใช้กันนะครับ พื้นผิวมันจะมีความสักๆนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นผิวแบบ texture ขรุขระเล็กน้อยอ่ะอันเนี้ยพื้นผิวตรงนี้ผมชอบมาก รู้สึกว่าหนึบมือดีนะครับ เนี่ยผมอยากให้เมาส์ตัวอื่นๆเนี่ยมีพื้นผิวประมาณนี้มากเลย รู้สึกว่ามันดีอ่ะไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะครับ ถ้าซูมใกล้ๆ มันจะมีความสักๆฝืดๆนิดนึง feet เมาส์นะครับ 3 จุดนะครับ แต่ก็เป็น 3 จุดที่ค่อนข้างเล็กเหมือนกัน แต่ถามว่ามีปัญหาในการใช้งานไหมก็ไม่ได้มีนะครับ ตัวเมาส์ก็ลื่นดี แต่ก็ไม่ได้ลื่นมากนะครับ ไม่ได้ลื่นมาก เรื่องของข้อมูลนะครับ ผมเอามาจากเว็บไซต์ของ AliExpress นะครับ เพื่อนๆลองดูแล้วกันว่ามันไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดนะครับ ผมขออภัยล่วงหน้าไว้เลยนะครับ นี่คือข้อมูลทั้งหมดของเมาส์ตัวนี้ครับ ภาษาจีนล้วนๆเลย ส่วนเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ ผมหาไม่เจอจริงๆนะครับ เอาจริงๆเว็บไซต์ทางการของเขาอะเว็บไซต์ของแบรนด์ WRANGLER ตัวเนี้ยผมก็ยังไม่เจอ <laughs> ก็ตรงนี้เว้นไว้ก่อนแล้วกันนะครับเมาส์ตัวนี้นะครับเขาจะมีเวอร์ชัน Polling Rate 1000 กับ 4,000 นะครับ ตัวที่ผมรีวิวนี่เป็นตัวเวอร์ชัน1000 เดี๋ยวมาทดสอบ Polling Rate กันนิดนึงนะครับ ว่าจะวิ่งที่เท่าไหร่ โอเค 1,000 ครับ 1,000 ลากยาวๆเลย ตรงนี้สัญญาณค่อนข้างเสถียรนะ ไม่มีแกว่ง ตรงนี้โอเคครับ เมาส์ตัวนี้ครับเขาจะแบ่งเป็นเวอร์ชัน Polling Rate 1000 กับ 4,000 นะครับ ถ้าตัว Polling Rate 1000 เนี่ยจะเป็นตัวล่างสุดนะครับ ก็จะมี DPI สูงสุดอยู่แค่ 12,000 นะครับ แล้วก็ค่า IPS อยู่ที่ 300 ก็เซ็นเซอร์น่าจะเป็นเซ็นเซอร์รุ่นเก่านะ แต่ผมอ่านไม่ออกว่ามันเป็นเซ็นเซอร์ตัวไหน ส่วนเวอร์ชัน 4K ครับ ก็จะใช้เป็น PixArt 3395 นะครับ DPI สูงสุดอยู่ที่ 26,000 นะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่แบบจะจริงจังกับเมาส์ตัวนี้ก็เอาเวอร์ชัน 4K ไปเลยดีกว่า น่าจะดีกว่าเยอะเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล่างสุดก็จริงนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานเรื่องของเซ็นเซอร์ แล้วก็เรื่องของระบบการส่งสัญญาณนะครับ ก็มันก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามัน มีเมาส์หลอนอะไรเลยครับ ไม่เจอเลยนะครับ การเล่นไม่มีปัญหาครับ ด้านล่างครับเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ เป็นปุ่มปรับเปลี่ยน DPI แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่ม pair Bluetooth นะครับ แน่นอนเมาส์ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยครับ เรื่องของสวิตช์นะครับ ทางแบรนด์เนี่ยเขาภูมิใจนำเสนอมากนะครับ ตรงเนี้ยเขาจะเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า KBS Pro นะครับ มันจะเหมือนแบบมีโฟมรองมียางรองอะไรประมาณเนี้ย สามารถทำให้กดได้อย่างนิ่มมากขึ้นนะครับ feeling การกดดีมากขึ้นประมาณนั้นนะครับ อันนี้ที่เขา present มา สวิตช์เนี่ยตามข้อมูลถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ เขาจะใช้เป็น Huano นะครับ แล้วก็รองรับการคลิกที่ 50 ล้านคลิก ลองฟังเสียงคลิกกันนิดนึงครับ สวิตช์ตัวนี้ไม่มีปัญหาครับ กดได้ทุกจุดเลย แล้วก็ใช้แรงไม่เยอะนะครับ สวิตช์เด้งคืนดีมาก ระยะการสั่งงานก็ประมาณนี้ สั้นๆดีนะครับ เฮ้ย สวิตช์ดีนะครับ Scroll Wheel มีเสียงนิดนึง Backward Forward ครับ จะมีความโค้งๆเอียงๆหน่อย ไม่มีปัญหาครับตรงนี้ ความรู้สึกในการใช้งานจริงๆนะครับ ผมบอกเลยว่าผมใช้งานเมาส์ตัวนี้นานมากนะครับ เพราะว่าผมชอบรูปทรง พูดง่ายๆเลยชอบรูปทรง ส่วนสเปคเนี่ยก็ต้องยอมรับตรงๆว่าสเปคมันห่วยนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์ก็รุ่นเก่า อันนี้เป็นตัว Polling Rate 1000 นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆหวังว่าจะใช้เมาส์ตัวนี้ในการเล่นจริงๆอ่ะ ก็ไปเอาตัว Polling Rate 4000 ดีกว่า ตัวนั้นก็จะเป็น PixArt 3395 นะครับ เซ็นเซอร์ก็จะดีกว่าตัวนี้เยอะเลย แต่ถึงตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์รุ่นเก่านะครับ แต่ผมไปเล่นมาจริงๆก็ไม่ได้เจอปัญหาอะไรเลยนะครับ ไม่ได้เจอปัญหาเรื่องเมาส์หลอนอะไรทั้งสิ้นเลย กลับกันผมชอบมากๆนะครับ เพราะว่าเรื่องรูปทรงเนี่ยมันจะทำให้เราเล่นดีขึ้นจริงๆนะครับ เมาส์ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าด้านหน้าจะมีความแคบๆหน่อยนะครับ แล้วก็เวลาวางนิ้วไป ค่อนข้างที่จะสอดรับกับนิ้วเรานะครับ เวลาผมจับผมจะจับประมาณนี้ครับ แล้วก็ส่วนบริเวณตรงเนี้ยมันจะสอดรับกับนิ้วโป้งของผมนะครับ นิ้วโป้งของผมมันจะเหมือนแบบถูกรองรับไว้อะนะครับ นิ้วนางกับนิ้วก้อยก็เหมือนกันนะครับ มันจะสอดรับกับบริเวณส่วนตรงนี้ ไม่รู้สิผมชอบรูปทรงประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ถ้าเกิดอยากจะลองรูปทรงประมาณนี้ก็ผมทดลองให้ดูแล้วนะครับ ถ้าสนใจครับผมก็ทิ้งลิงก์การสั่งซื้อที่ผมซื้อมาแล้วนะครับ ก็ร้านนี้นะครับ แล้วก็ราคาครับอยู่ที่ประมาณพันกลางๆยังไงเพื่อนๆก็เข้าไปดูแล้วกัน มี2สีครับคือขาวกับดำครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ เพราะว่าไม่มีข้อมูลจะเล่าจริงๆนะครับ แต่บอกเลยถ้าใครอยากลองรูปทรงประมาณนี้ รูปทรงแปลกๆประมาณนี้อยากให้ลองนะครับ แต่ส่วนตัวผมใช้แล้วเล่นดีขึ้นนะครับ ก็อยากจะเอามาแชร์ต่อให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็ลองให้ดูประมาณนี้นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรพิมพ์ไปใต้คลิปนี้เลย หวังว่าจะชอบคลิปนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ